ยินดีต้อนรับสู่ช่องของลุงหนวดพาเลาะพากินพาเที่ยวพาชมธรรมชาติครับผม วันนี้ลุงหนวดมาที่ไร่นะครับมาที่ไร่มาเมื่อวานนี้ จะมาทุกๆสองอาทิตย์ครับมาดูแลต้นไม้มาถางหญ้ามาตัดหญ้ามา ปลูกอะไรกันแล้วก็มาดูแลบ้านด้วยครับบ้านเพิ่งเอาลง นะครับเดี๋ยวลุงก็เดี๋ยว ดูมากันนี่ ตอนนี้อากาศบรรยากาศกำลังดีมากเลย ฝนตก อากาศก็เย็นครับหนาว ตามภูเขาก็มี หมอกมีเมฆลง ช่วงๆครับ ตอนนี้อากาศก็ประมาณ สิบ องศาหรือว่าหรือว่าแปดนะแปดหรือว่าเก้าองศานี่แหละ ลุงว่านะ ครับ เพื่อนก็กำลัง ลากไม้ลากอะไรอยากว่าจะทำสวนกุหลาบกัน ครับสวนกุหลาบตรงโน้นจะทำสวนกุหลาบใหม่กัน กำลังจะเริ่มต้นกันยังไม่ถึงไหนหรอก นานๆมาทีนะมาได้นะมาอาทิตย์ละสองครั้งก็ไม่ค่อยจะมีเวลาทำกันครับ เดี๋ยว รอบๆครับรอบๆรอบกัน นี่ก็ข้างในตอนนั้นก็คือสวนกุหลาบเก่ากับสวนสวนสวนแรกที่ทำกันก็ภูมิใจนะดอกไม้ออกอะไรออกมาดีมากเลย เพื่อนมันขับรถไถมา ดูอะไรเนาะเดี๋ยว แล้วก็ลงมาข้างล่างก็น้ำกำลังหลากเลยน้ำไหลเยอะเลย ไปดูน้ำข้างล่างกันเนาะ เป็นยังไง ฝนตกตลอดครับตอนนี้ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวครับ ฝนตก แรงมากเลยเมื่อวานนี้ เดี๋ยวไปดูข้ามรั้วกันมาเดี๋ยว ดูน้ำกัน น้ำเต็มตลิ่งเลยครับ ถ้าหน้าหนาวจะเป็นอย่างนี้นะเต็มตลิ่งเลย ไหลเฉียบเฉียบตอนคืนก็ได้ยินไหลกัน นั่งตามระเบียงบ้านนะได้ยินเสียงน้ำไหลกันตอนกลางคืนครับ บรรยากาศก็ดีครับดีแต่ก็เย็นหน่อย ตอนกลางคืนก็อยู่จะอยู่ในระหว่าง สี่ห้าองศา ยังดีหน่อยเมื่อ สองอาทิตย์ก่อนนะขาวเต็มไปหมดเลยนะเกล็ดน้ำแข็งลงครับ ต้นไม้ใบไม้นี่ เหี่ยวแห้งตายทที่รับไม่ได้ก็ตายหมด นะ อีกสองปีกว่าๆก็ค่อยจะย้ายมาอยู่จริงกันจริงจังกัน กับตอนนี้ก็ไปไปมามามาก่อนครับ ไปไปมามาก่อนเนาะสองทุกๆสองอาทิตย์ก็มาแค่สองวันเองมาเสาร์อาทิตย์ จันทร์ก็กลับรีบกลับไปทำงานกันต่อ โอ้เหนื่อยครับ อยากได้ธรรมชาติสวยๆกันเนาะก็ต้อง ทำใจเอา ไม่อยู่กันก็บ้านก็ปิดไว้ครับปิดไว้ บ้านดำ เขาเรียกว่า Black Beauty ครับ Black Beauty ชื่อบ้าน วิวสวยๆ ช่วงฤดู holiday นะมีรถมีอะไรวิ่งกันเต็มครับพวก ผู้คนที่ชอบมา camping มา holiday กัน เพราะว่าตรงไม่ไกลจากบ้านลุงเท่าไหร่จะมี จุด camping กันครับจุดบริเวณตั้งแคมป์กัน เป็น ระยะระยะครับมีเยอะแถวนี้ครับ นี่ต้นไม้ลุงเอาลง อย่างเงี้ย ถ้าไม่ล้อมตะข่ายนะก็ไม่เหลือกับกระต่ายก็เยอะทั้งกระต่ายทั้ง กวางป่าทั้งจิงโจ้ก็เยอะนี่ ดูสิแต่แต่ละ ต้นไม้นะจะเห็นเป็นหย่อมๆหย่อมๆไปนะคือ ต้องเอาตะข่ายคร่อมไว้ต้องเอาอะไรเหล็กตีลง งั้นไม่เหลือ กับตรงโน้นไงหลังเสาไฟฟ้านะจะทำสวนกุหลาบกันนะเสากำลังเอาลงกันอยู่นะ ครับนั้น อีกสองอาทิตย์กว่าๆจะจะมาอยู่นานกันหน่อยจะมาอยู่ประมาณสัก เกือบอาทิตย์ครับคงจะมีเวลาทำกันคงจะเสร็จพอดีคิดว่านะ ค่อยๆทำไปเนาะ โอเคนะครับลุงก็ ฝูงจิงโจ้ออกมากินหญ้าแล้ว แล้วตอนเย็นๆออกมาแล้วเป็นป่าเป็นเอ่อเป็นฝูงครับ เข้าใกล้ไม่ค่อยได้หรอกนะเข้าใกล้เขาก็ก็จะวิ่ง หนีกัน น้ำไหลแรงมากเลย เจ้าจิงโจ้น้อย มองกัน บ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงครับ เพื่อนบ้านหลังโน้นเพื่อนบ้าน ไอ้ตรงนี้นะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะสงสัยสมัยก่อน ประมาณร้อยกว่าปีที่ที่แล้ว เขามาทำ คล้ายๆสะพานครับข้ามสะพานกัน ที่ตรงข้ามสะพานไปอีกฝั่งโน้นเป็นทางรถนะ นี่ก็ทำกันตรงนี้เป็นหินเป็นอะไรมากองไว้ตรงนี้ เพราะว่าสมัยก่อนแถวๆนี้เป็นที่ขุดทองครับเป็นที่ขุดทองกัน ตรงข้ามที่ไร่ลุงนี่จะเป็นเป็นรูเป็นอะไรกว้างเลย เหมือนทำเขาทำสะพานสะพาน ข้ามไปไปฟากโน้น เป็นแม่น้ำแล้วก็ทางรถทางโน้น ถ้าตรงตรงข้าม ไร่นะจะเป็นจะเป็นรูเป็นอะไร ใต้ใต้ภูเขาใต้ภูเขาลูกนี้นะ ในฝั่งขวามือฝั่งเนี้ย จะเป็นแหล่งขุดทองกัน ครับ แหล่งขุดทองกันหมดเลย บรรยากาศที่ไร่นะครับผม ดูเนาะเดี๋ยวเรามีทอง สักแท่งไหม หินสมัยไหนเขามามาชั้นมากองไว้ตรงนี้ น่าจะมีทองนะเพราะว่ามันเป็นแหล่งขุดทองอยู่แล้วตรงนี้ ใช่ไหมไม่ใช่ ตอนนี้ยังมีนะ ยังมีอยู่เลยประมาณ รถบรรทุกทองประมาณสี่ห้าคัน เขาจะมามาขุดแล้วก็จะขนรถรถบรรทุกวิ่งผ่านนะหน้าบ้านเนี้ยไป ไปดู กันนะตรงหินนี่ข้างบน ตรงหินนี่